สวัสดีค่ะ เราจะไปเที่ยวที่วัดหงษ์ทองอยู่ที่บางปะกงนะคะ ขับรถไม่ไกลจากกรุงเทพประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ
มาค่ะ
ถึงเราก็เห็นท้าวเวสสุวรรณก่อนเลยค่ะ แต่เรายังไม่ได้ไหว้ค่ะ เรามุ่งหน้าไปที่สกายวอล์กที่มีโบสถ์อยู่กลางแม่น้ำค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
อยาก
ไปมานานมากเลยค่ะ ตั้งแต่เขายังไม่ทำสกายวอล์กค่ะ จนเขาทำสกายวอล์กเพิ่งมีโอกาสได้ไปค่ะบรรยากาศสดชื่นมากๆ
บรรยากาศ
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวีลแชร์ถึงขึ้นไปที่สกายวอล์กได้ปกติเขาจะไม่ให้วีลแชร์ขึ้นไปที่สกายวอล์กแต่ว่าอ้อมได้ทำความสะอาดล้อรถอย่างเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ถึงให้ขึ้นได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปที่ตึกนี้ตึกนี้มีทั้งหมด
ค่ะ
11 ชั้น อันนี้อ้อมก็ปั่นวีลแชร์เล่นไปกินลมชมวิว คือบรรยากาศมันดีมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้น
ค่ะ
11 นะคะ อันนี้เจ้าหน้าที่พาลงค่ะ เพราะว่าทางมันชันมากๆเลยมันอันตรายสุดๆคนพิการไม่เสียค่าเข้าคนปกติเสียค่าเข้า
เลยค่ะ
20 บาท อันนี้เราขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 11 ช่วงที่ขึ้นลิฟต์ไปนี่คือวิวสวยมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาถึงข้างบนก็มีพระพุทธรูปให้เราไหว้ด้วยนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆหลายคนคงเคยมาที่นี่ตั้งแต่เปิดสกายวอล์กใหม่ๆ
ค่ะ
แต่ใครยังไม่เคยมาลองมาเที่ยวดูคือสวยมากๆเลยค่ะ เห็นวิวแม่น้ำบางปะกง 360 องศาเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางที่ขับรถมานะคะ
ค่ะ
คือมองลงไปวิวสวยมากๆ ใช้คำว่าสวยได้เปลือง ตรงนี้ก็จะเป็นหอดูดาวค่ะ แต่ว่าดูไม่ได้เพราะว่าเรายืนไม่ถึงก็ได้เวลากลับ
เรา
แต่เราก็ไม่อยากกลับเลยเพราะวิวมันสวยมากๆเลยอ้อมเป็นคนที่ชอบดูพระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้าไปทีละนิดทีละนิดกลับอ้อมก็แวะไหว้ท้าวเวสสุวรรณขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ก่อน ออกจากวัด
มาเราก็แวะกินข้าวที่ครัวคุณน้องบรรยากาศร้านอาหารดีรสชาติอาหารพอใช้ได้ค่ะพริกไข่ปูอร่อยค่ะ
แต่น้ำพริก
กินข้าวเสร็จอ้อมก็ไปนอนที่บ้านน้องเพราะต้องไปเที่ยวต่อว่าไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามกันไว้นะคะ แล้วก็ไปชมบรรยากาศที่หลานๆได้เจอป้าค่ะว่าดีใจแค่ไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยมึงป่ากินโค